เนียนเนียนเนียนวันเกิดพ่อมาแกล้งพ่อกัน คือเครื่องย่อยเงินแบบแกล้งๆพอเราใส่เงินลงไปด้านบนใช่ปะมันจะดูเหมือนย่อยแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ย่อย เงินมันจะถูกเก็บไว้ด้านหลัง แผนการของเรานะคะ ก็คือไปกดเงินมาให้พ่อเรียบร้อยแล้วเราจะใส่เงินลงไปในนี้ แล้วพ่อก็จะเฮ้ยตกใจแบบลูกทำอะไรลงไป โอ้ยหรือว่าพ่อจะจับได้ฉันไม่แน่ใจเพราะว่าฉันนิสัยฉันคือคงไม่เอาเงินไปใส่เครื่องย่อยอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราลอง test ก่อนว่ามันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าฉันพีมาเป็นเดือนเลยเธออู้เดี๋ยวฉันจะลอง test ด้วยกระดาษเออเพราะว่าถ้าเกิดมันย่อยจริงๆอะแล้วมันเป็นกระดาษมันจะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามันเป็นเงินฉันอะขำไม่ออก เริ่มเปิดเครื่องกันก่อนนะจ๊ะตรงนี้ฟึบใส่ลงไปอุ้ยมีเพลงด้วยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง อ๋อปิดเสียงก่อนเสียงดังดูก่อนว่ามันเก็บไว้ด้านหลังจริงหรือเปล่า มันจะเก็บไว้ด้านหลังเธอ ก็คือตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะลุ้นแล้วนะ แกะนะจ๊ะฟืบอุ้ยไม่ออย นี่เฮ้ยสวยงามเหมือนเดิม ไม่มีขาดเธอคือกระดาษที่มันหลอกว่าย่อยลงมา คือมันเป็นสีแดง คือเดี๋ยวฉันจะลองใช้กับแบงค์ร้อยจริงว่ามันจะเนียนไหม มาจ้า อันนี้ของจริงแล้วโอ้ยตื่นเต้นเอาจริงฉันไม่ชอบทำคลิปแกล้งอะไรแบบนี้เลย ฉันเริ่มเข้าใจแล้วเวลาคนอื่นทำคลิปแกล้งมันแบบกดดันเนาะมันอุ้ยเนียนเนียนเนียน ดูไม่ออก เช็คเงินก่อนนะจ๊ะ เช็คเงินก่อนจ้าเธอเห็นปะเลิศฉันว่าเนียน ถ้าเกิดมันไม่โป๊ที่ฉันก่อน ทุกคนว่าพ่อจะจับได้ปะลองคอมเมนต์มากัน เดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลย ไปแกล้งพ่อกัน อุ้ยโลกอะ